กราบสวัสดีเพื่อนทุกคนนะคะ ก็กลับมาเจอกันอีกแล้วนะ กับคลิปวิดีโอนี้นะคะ วันนี้สมัยเล่นเป็นเกมนี้เลยนะคะ เพื่อน Wild West Gold นะ ในค่ายของ Pragmatic Web Super Slot นั่นเองนะ ซึ่งเกมนี้นะคะ สมัยเคยรีวิวไปแล้วนะ เออ ใครที่ยังไม่ได้ไปติดตามนะ หรือว่ายังไม่ได้ดูเดี๋ยวสมัยจะแปะไว้ให้ที่ตัวไอด้านบนคลิปเลยนะ เห็นไหม ยอดเงินตั้ง ห้าพันหนึ่งร้อยสามสิบเอ็ด บาทเลยนะสำหรับรอบนั้นนะคะ ที่เราแตกมากันนะ ทุนน้อยเหมือนกันเลยนะทุกคนอะเดี๋ยววันนี้นะคะ เราจะมาดูกันว่าทุน หนึ่งพัน บาทของเราในวันนี้นะ จะสามารถได้กำไรจากตัวเกมนี้อีกสักรอบหรือเปล่านะทุกคนมา สมัยขอเริ่ม bet อยู่ที่ สิบสอง บาทก่อนแล้วกันนะคะ ทุกคนไปเลยนะ เกมนี้มีความพิเศษจริงๆนะคะ เล่นกี่ทีกี่ทีก็ยังชอบเหมือนเดิม อุ๊ยเลยอะอีกนิดเดียวเข้า scatter แล้วนะทุกคน โอ้เสียดายนะคะ เสียดายมากๆ นี่ Y คูณสองนะคะทุกคนก็คุ้มอยู่นะเกมนี้ถ้าได้เงินนะ มาไปกันยาวๆเลยนะทุกคน ต้องเข้าแล้วนะ รอบนี้ต้องเข้าแล้วนะ โอ้โห เข้าในรินที่หนึ่ง สามและห้านะคะทุกคน มาเดี๋ยวเรามารุ้นกันนะคะ ว่าวันนี้เราจะแตกได้เงินจากเกมนี้หรือเปล่านะคะเพื่อนๆอืม สูตรกดหยุดก็ต้องมาแล้วนะสำหรับคลิปนี้นะคะอ๋อ Y คูณสองนะทุกคน เข้ายากอยู่เหมือนกันนะสำหรับ scatter ของเกมนี้นะคะ แต่เข้าแต่ละทีนี่คือคุ้มจัดคุ้มโหดบอกเลยนะ มาทุน หนึ่งพัน นะคะ จะสามารถทำกำไรได้หรือเปล่านะ อืมโอ้โห มายากอยู่นะเนี่ย อือหือหรือเราต้องกดเองฮึเอออ่าหกบาทนะคะทุกคน ตอนนี้ยังไม่ได้กำไรอะไรเลยนะคะ ก็แย่อยู่นะ โอ้โห เริ่มแล้วนะ เริ่มจะหัวร้อนแล้วนะคะเพื่อน ซื้อฟีเจอร์ก็ไม่ได้ซะด้วยนะ โอ้โห เอาเรื่องเหมือนกันนะความแตกยากเนี่ย แต่รอบนั้นคือโคตรฟุกจริงๆนะทุกคนงงมาก โคตรฟุกอะ มาเสี่ยงดวงปรับ bet ขึ้นเป็น สิบแปด บาทนะทุกคน เดี๋ยวเราจะใช้ step ในการไล่ bet ร่วมด้วยนะคะ เผื่อว่าเทคนิคนี้มันจะใช้ได้ผลนะ เพลงก็แบบโคตรคาวบอยอะ ตอนนี้เราเล่นในเวลา สองทุ่มจาก สามทุ่มแล้วนะคะทุกคน ไม่รู้ว่าช่วงนี้เขาแตกดีแตกได้ตังค์หรือเปล่านะ scatter มาแบบโคตรยาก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 อะเอาดีๆ เหลือ สี่ร้อย กว่าบาทแล้วนะคะทุกคน เราจะได้กำไรไหมเนี่ย โอ้โห สามร้อย กว่าบาทก็ยังไม่ได้กำไร scatter ก็ยังไม่มาอะไรก็ยังไม่เกิดขึ้นเลยนะ เซ็งอยู่นะเนี่ย อือหือ scatter มายากอะทุกคน อะ ลองปรับ bet เป็น ยี่สิบ บาทกดแบบ auto นะ ไปจัดไป หนึ่งร้อย รอบนะคะ หุยเลยอีกแล้วเลยอีกแล้ว มา มา โอ้โห สองรอบติดแล้วนะ เอาไงดีทุกคน ไม่มาสักทีนะคะ เหลือร้อยกว่าบาทแล้วนะนะ จุดจุดนี้ อือศูนย์แล้ว ศูนย์แล้ว ศูนย์ศูนย์แล้ว โอ้โห โคตรแย่อะ แย่จริง แย่จริงๆ ศูนย์แล้ว หมดเงินแล้วนะทุกคน เหลืออยู่แค่ เออ สิบบาทสุดท้ายนะ ลองเล่นเบ็ดต่ำสิหกบาท โอ้โห ทุกคน เอาเป็นว่าคลิปนี้เราไม่ได้กำไรเลยนะ สำหรับวันนี้เงินทุน หนึ่งพัน บาทไม่สามารถเล่นเกมนี้ได้ในช่วงนี้นะ Wild West Gold นะคะ ใครอยากจะไปลองเล่นอยากจะไปลองดูกันเองนะ ก็สามารถเข้าไปเล่นกันได้ในเว็บซูเปอร์นะ เดี๋ยวสมัยจะทิ้งลิงก์คลิปนี้ไว้ให้นะจ๊ะ ใครสนใจไปเล่นกันได้เลย แต่ก็ไม่ได้ชักชวนให้น้องๆหนูๆหรือเพื่อนๆมาเล่นตามนะคะ การพนันเป็นสิ่งไม่ดี ห้ามลอกเลียนแบบเด็ดขาดนะคะ อายุถึง สิบแปด ปีค่อยว่ากันนะคะ สำหรับวันนี้เราก็คงต้องขอตัวลาไปก่อนแล้ว ขาดทุนย่อยยับเลยนะ สำหรับ สาม คลิปที่เล่นมานะคะ โอ้โห ขาดทุนจริงๆนะ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะจ๊ะ บ๊ายบาย